ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร
กลับมาติดตามรับฟังในช่วงข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวันค่ะสำหรับข่าวที่น่าสนใจวันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้สัญจรจังหวัดสงขลาโดยได้เยี่ยมชมนิทรรศการโครงการของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ณโรงแรมคริสตัลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้พูดคุยกับชาวบ้านที่ได้รับการช่วยเหลือในโครงการหนึ่งข้าราชการหนึ่งครัวเรือนยากจนซึ่งพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบต.นำทีมข้าราชการสอบต.ลงพื้นที่ช่วยเหลือครัวเรือนยากจนสามร้อยเจ็ดสิบเก้าครัวเรือนตามฐานข้อมูล ที พี เอ็ม เอ พี เพื่อหาช่องทางช่วยเหลือความยากจนในห้ามิติประกอบด้วยจนสุขภาพจนรายได้จนการศึกษาจนที่อยู่อาศัยและจนการเข้าถึงสวัสดิการของรัฐซึ่งได้รับการช่วยเหลือภายหลังข้าราชการลงพื้นที่ดูแลอย่างใกล้ชิดโดยครอบครัวของนายระพินละซอประชาชนหมู่ที่สี่ตำบลสะกอมจังหวัดสงขลาเป็นหนึ่งในครัวเรือนที่สอบต.ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือและดูแลตามฐานข้อมูลดังกล่าวให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นลูกสามารถไปโรงเรียนได้ตามปกติและได้ที่อยู่อาศัยหลังใหม่ซึ่งได้รับความร่วมมือจากกรมการปกครองหน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่นในพื้นที่และผู้นำชุมชนร่วมกันสร้างบ้านหลังใหม่เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลจะช่วยดูแลต่อไปเพราะเป็นความตั้งใจของรัฐบาลที่ทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงนอกจากนี้รองนายกรัฐมนตรียังพูดคุยกับครูโรงเรียนสอนศาสนาในพื้นที่เกี่ยวกับปัญหาอาหารกลางวันของเด็กในพื้นที่โดยนายอับดุลแลฮาครูสอนศาสนาโรงเรียนเราดอตุลอัตฟานตำบลสเตงนอกอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเล่าว่าโรงเรียนตาดีกาเป็นโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สอนวิชาศาสนาวันละห้าวิชาเข้าเรียนตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็นในช่วงเที่ยงเด็กต้องกลับไปกินข้าวที่บ้านเนื่องจากโรงเรียนไม่มีอาหารกลางวันให้เด็กส่งผลให้เด็กบางส่วนไม่มาโรงเรียนในช่วงบ่ายจึงขอให้รัฐช่วยสนับสนุนอาหารกลางวันเพื่อส่งเสริมให้เด็กได้เรียนหนังสือให้ครบทุกวิชาในแต่ละวันเพราะการเรียนวิชาศาสนาที่ถูกต้องและเข้าใจจะช่วยส่งเสริมให้เด็กเติบโตเป็นคนดีไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและสิ่งไม่